ล่าสุดค่ะ SCB 10X นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของธนาคารไทยพาณิชย์เตรียมบุกโลก Metaverse แล้วนะคะ สิ่งที่เขาทำก็คือเตรียมเปิดสำนักงานใหญ่หรือว่า Headquarter นะคะ ในแพลตฟอร์มเกมโลกเสมือนนะคะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มชื่อดังอย่างทางด้านของ TheSandbox นั่นเอง ซึ่งผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะสร้างเป็นเจ้าของแล้วก็สร้างรายได้จากสินทรัพย์ต่างๆ ภายในเกมได้ เรื่องนี้นะคะ ทางด้านของคุณมุขยาพานิช Chief Venture and Investment Officer ของทาง SCB 10X นะคะ ได้เปิดเผยกับทาง The Standard Wealth ค่ะ บอกว่าตอนนี้บริษัทอยู่ระหว่างการออกแบบคิดธีม แล้วก็วางคอนเซปต์ของ Headquarter ที่จะเข้าไปเปิดอยู่ในโลกของ TheSandbox นะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จปีหน้า เพราะว่าขั้นตอนต่างๆก็คล้ายกับการสร้างตึกจริงเนี่ยแหละ ที่ต้องเริ่มจากการหาที่ดินก่อน พูดคุยกันระหว่างสถาปนิกและวิศวกร ตกแต่งภายนอกภายในเลือกวัสดุเลือกสีนะคะ แต่มีข้อแตกต่าง Metaverse เนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยค่ะ เพราะว่ายังไงไม่ถล่มอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นโลกที่อยู่ในจินตนาการ จินตนาการได้กว้างทีเดียวนะคะ จะประชุมกันเนี่ยนะคะ หรือว่าจะจัดกิจกรรมก็ได้ รวมถึงตอนนี้ SCB 10X ประชุมเรื่องนี้ทุกสัปดาห์เลยนะคะ อยากจะให้มีเอกลักษณ์ความเป็นไทยอยู่ใน Metaverse นี้ รวมถึงเป็นศูนย์รวมของไทย Community ใน TheSandbox ด้วยนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะ ที่ SCB 10X เขาเปิดแล้วนะคะ จริงๆเข้าไปดูก็ได้ เรามีเป็นภาพแล้วก็มีเป็นวิดีโอด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจค่ะ คือเขาเนี่ยนะคะได้มีการคิดอวตารนะคะ ของผู้บริหารซึ่งก็เป็นบอร์ดของ SCB 10X เนี่ยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูหน้าตากันหน่อยนะคะว่าอวตารแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง มีชื่อกำกับด้วยนะคะ เหมือนหรือต่างหรือว่าเรามองเห็นแล้ว เอ๊ะ รู้เลยหรือเปล่าว่าคนนี้เป็นใคร ลองดูจากวิดีโอนี้ได้นะคะ ซึ่งเมื่อสร้างตัว Headquarter เสร็จเนี่ยนะคะ ก็จะถูกนำไปใช้หลากหลายทีเดียวนี่คุณอาทิตย์นันทวิทยาอวตารเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้
แล้วก็มีนี่คุณการตระกูลคุณด้วยนะคะ อีกหลายท่านทีเดียวเดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆระหว่างที่ฝนเล่าข่าวให้ฟังนะคะอย่างไรก็ตามนะคะ ตัว Headquarter ของทาง TheSandbox ที่ เอส ซี บี เอ็กซ์ เท็น เอ็กซ์ เนี่ยนะคะ เขาจะนำไปพัฒนาจะถูกนำไปใช้ทั้งการจัดอีเวนต์เกี่ยวกับบล็อกเชน DeFi ด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากรับฟังก็สามารถสร้างอวตารขึ้นมาร่วมในงานได้นะคะ แล้วก็จัดงานแถลงข่าวก็ได้ เปิดให้คนมาพบกับ ซี อี โอ ในแบงก์อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งแต่ละท่านก็จะมี character ที่แตกต่างกันไป มาพบตัวจริงๆ อาจจะยากหน่อย แต่พบในโลกเสมือนก็ได้นะคะ แล้วก็พบกันได้มากมายหลายท่านด้วยนะคะ ซึ่งนี่แหละค่ะก็คืออวตารของบอร์ดผู้บริหาร อย่างไรก็ตาม นอกเหนือจากจะมี Headquarter แล้วนะคะ อาจจะมีการตั้งสาขาด้วยนะคะใน The Sandbox เพื่อให้บริการธุรกรรมอย่างเช่น Asset Management รับฝากเงินในโลกเสมือนเพื่อแลกกับผลตอบแทนรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง โดยบริษัทในเครือของไทยพาณิชย์ก็สามารถ เอ่อ เข้ามาใช้บริการได้นะคะ ทั้งในส่วนของ Alpha X นะคะ อาจจะนำรถหรูเข้ามาแสดงในโลกเสมือนก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็นอกจากนี้จะมีการเปิดแกลเลอรี่นะคะ เพื่อให้แสดงผลงานศิลปะผ่าน เอ็น เอฟ ที เนี่ยนะคะ แบบไม่คิดค่าใช้จ่ายสำหรับศิลปินไทยด้วยนะคะ จะได้ให้โลกรู้ค่ะว่าเรามีศิลปินเก่งๆเยอะมากนะคะ แล้วก็มีผลงานนะคะของศิลปินไทยผ่าน เอ็น เอฟ ที ที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกมากมายทีเดียวนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีศิลปินไทยนะคะ ไปประกวดผลงาน เอ็น เอฟ ที ในโลก Metaverse แล้วหลากหลายเวทีทีเดียว ส่วนงบประมาณหลายคนอยากทราบว่าเท่าไหร่นะคะ ซึ่งทางด้านของ SCB10X บอกว่าตอนนี้ยังประเมินออกมาไม่ได้นะคะ แต่เบื้องต้นเนี่ยคงจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแน่คือการเช่าที่ดินในโลกเสมือนนะคะ แล้วก็การจ้าง outsource นักออกแบบคนไทยที่จะเข้ามาช่วยเสริมทีมนะคะ ซึ่งต้องใช้คนเยอะพอสมควรโดยเฉพาะ graphic designer ก็เป็นโอกาสในการทำงานด้วยเหมือนกันนะคะ Metaverse เนี่ยก็จะเปิดให้คนเนี่ยเป็นเจ้าของหารายได้ได้จากสินทรัพย์ดิจิทัลบนแพลตฟอร์มได้แบบ The Sandbox นะคะ แต่เราไม่ได้ลงแค่ The Sandbox นะคะ SCB10X กล่าวไว้ บอกว่าอนาคตก็อาจจะไปลงทุนในโลก Metaverse แพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะคะ เนื่องจากบริษัทก็มีนโยบายให้ความสำคัญกับธุรกิจแล้วก็การลงทุนใน disruptive technologies นะคะ ล่าสุดเองก็รับงบลงทุนจากกลุ่ม บล็อกเชน และ DeFi เพิ่มจาก ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หนึ่งเท่าตัวเป็น หนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ แต่ว่าก็จะโฟกัสไปที่การลงทุนในเทคโนโลยีโครงสร้างพื้นฐานเป็นหลักนั่นเอง The Sandbox เนี่ยเป็นหนึ่งแพลตฟอร์มนะคะในโลก Metaverse ที่กำลังนิยมนะคะ ราคาที่เนี่ยขยับสูงขึ้นมาก หลายคนบอก เอ้า ทำไมไม่ซื้อที่เอง ทำไมต้องไปเช่าเอ่อ SCB10X บอกว่าอยู่ภายใต้การกำกับดูแลนะคะ ไม่สามารถเข้าไปซื้อสินทรัพย์ดิจิทัลโดยตรงได้ก็ต้องไปเช่านั่นเองนะคะ แต่ถ้ามีแพลตฟอร์มอื่นที่สร้าง land ขึ้นมาอีกเนี่ยนะคะ ก็อาจจ้าง Metaverse ขึ้นมาอีก ก็อาจจะเข้าไปขยายโอกาสในการทำธุรกิจนะคะ แล้วก็สร้าง engagement ระหว่างธนาคารกับลูกค้าให้มากขึ้นด้วย ซึ่งก็คงต้องติดตามค่ะ โลกนี้ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วอาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะคะ แต่เชื่อว่าหลายๆอย่างก็กำลังเดินหน้าสู่โลกของตัวอินเทอร์เน็ต สี่จุดศูนย์ ด้วย จากยุคแรกเว็บไซต์นะคะ ยุคที่สองก็จะเป็นเรื่องของตัวเทคโนโลยีต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วก็ยุคที่สามก็จะเป็นเรื่องบล็อกเชน แล้วก็มาสู่เรื่อง Metaverse นั่นเอง คืออินเทอร์เน็ตยุคเดิมคงไม่ตายค่ะ แต่ว่าคงมีการต่อยอดแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นโอกาสทั้งในแง่ของธุรกิจแล้วก็การจ้างงาน แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีที่ทำให้เราใกล้กันมากขึ้นด้วยค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ